วันนี้นะครับเราจะมาพากันทำความรู้จักเกี่ยวกับ Thermal Process Thermal Process นะครับนั่นคือวิธีการในการเพิ่มอัตราการผลิตโดยใช้ความร้อน เหมาะกับน้ำมันนะครับที่มีความหนืดสูง วิธีนะครับที่ใช้หลักๆก็คือ Cyclic Steam In situ Combustion Steam Assist Gravity Drainage
Steam Injection เป็นการฉีดไอน้ำเข้าไปในแหล่งกักเก็บ ไอน้ำจะทำให้ความหนืดของน้ำมันลดลง และยังเปลี่ยน Wettability จาก Oil Wet เป็น Water Wet ทำให้น้ำมันไหลไปยังหลุมผลิตได้ดีขึ้น ข้อดี ลดปริมาณ Residual Oil ใน Reservoir ลดความหนืดของน้ำมัน ทำให้ค่า Recovery Factor เพิ่มขึ้น ข้อเสีย ไม่เหมาะกับแหล่งกักเก็บที่อยู่ลึกมากๆ ไอน้ำจะเกิดการสูญเสียความร้อน เงื่อนไขการใช้ น้ำมันที่มีความหนืดสูงมากกว่า 100 เซนติพอยต์ หรือมีความถ่วงจำเพาะต่ำกว่า 22 องศา API และเป็น reservoir ที่มีความหนา 10 เมตรขึ้นไป Cyclic Steam Injection เป็นวิธีการเพิ่มอัตราการผลิตน้ำมันจาก reservoir ที่เป็นน้ำมันหนืดหรือ Heavy Oil โดยแบ่งเป็น 3 ระยะ 1. ระยะฉีดไอน้ำ Half Injection Phase ฉีดไอน้ำแรงดันสูงเข้าไปใน reservoir ผ่านทางหลุมผลิต ไอน้ำจะช่วยให้ความหนืดของน้ำมันลดลงและไหลง่ายขึ้น น้ำร้อนที่กลั่นตัวจะช่วยดันน้ำมันออกมา 2. ระยะพักหรือแช่ความร้อน Soaking Phase หลังจากฉีดไอน้ำเสร็จจะทำการปิดหลุมไว้ตั้งแต่หลายวันจนถึงหลายสัปดาห์ เพื่อให้ความร้อนกระจายตัวเข้าสู่ชั้นหินกักเก็บ Petroleum ทำให้ความหนืดลดลง 3. ระยะการผลิต Puff Production Phase หลังจากผ่าน Soaking Phase มาแล้ว จะทำการเริ่มผลิตอีกครั้ง น้ำมันที่ผ่านกระบวนการการฉีดไอน้ำเข้าไปแล้ว จะไหลมายังหลุมผลิตได้ง่ายขึ้น
In situ Combustion นะครับเป็นอีกหนึ่งวิธีกระบวนการของ EOR นะครับที่ใช้ไฟในการเผาน้ำมันในชั้นหินนะครับน้ำมันบางส่วนครับก็จะถูกเผาเป็นเชื้อเพลิง และพลังงานความร้อนนะครับที่ได้ก็ช่วยทำให้น้ำมันส่วนที่เหลือนะครับร้อนขึ้นความหนืดก็จะลดลงครับทำให้ไหลไปยังหลุมผลิตได้ง่ายขึ้น วิธีนะครับแบ่งออกเป็น 3 แบบก็คือแบบ dry แบบ wet และก็แบบ reverse นะครับแบบแรกนะครับแบบ dry ครับหลักการก็คือนะครับ inject air นะครับเข้าไปในหลุม inject แล้วทำการจุดไฟนะครับให้เกิดการเผาไหม้นะครับ จากนั้นนะครับไฟหรือว่า burning front นะครับก็จะค่อยๆเคลื่อนที่จากหลุม inject ไปหาหลุมผลิต โดยไม่มีการฉีดน้ำตามหลังนะครับ ส่วน wet นะครับก็จะต่างออกไปได้เลยคือ หลังจากนะครับฉีดอากาศเข้าไปแล้วนะครับเขาจะฉีดน้ำตามไปด้วยนะครับ เพื่อจุดประสงค์นะครับเพื่อช่วยลดอุณหภูมิของชั้นหินนะครับไม่ให้ร้อนเกินไปจนหลุมเสียหาย อีกแบบนึงก็คือนะครับ reverse อันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับถึงแม้อากาศนะครับจะถูก inject เข้าไปทางหลุม inject เหมือนเดิมนะครับ แต่ไฟนะครับจะเริ่มจุดที่หลุมผลิตนะครับทำให้แนวเผาไหม้นะครับเคลื่อนที่ไปตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของการ inject อากาศเคลื่อนที่จากหลุมผลิตนะครับไปหาหลุม inject และวนกลับมาที่หลุมผลิตอีกทีข้อดีของ In situ combustion นะครับคือการช่วยลด mobility ratio นะครับทำให้ควบคุมการไหลได้ดีขึ้นทำให้น้ำมันไหลง่ายขึ้นนะครับเพราะความหนืดลดลง อีกอย่างนะครับคือมันยังเปลี่ยนสภาพของชั้นหินนะครับ เดิมอาจจะเป็น oil wet กลายเป็น Water wet ก็ได้นะครับ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ คือกระบวนการนี้นะครับ บางครั้งอาจทำให้ชั้นหินนะครับเสียหาย จนทำให้ใช้วิธี IOR อื่นนะครับ ใช้ต่อไม่ได้สำหรับเงื่อนไขนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเหมาะกับน้ำมันนะครับที่มันหนักครับที่มีค่า API ต่ำความหนืดสูงหรือว่าต่ำก็ได้ครับ แต่ไม่ควรมีstrong aquifer อยู่ด้านล่างนะครับ ความลึกที่ใช้ได้ก็ประมาณ 6,000 ฟุต และก็ต้องเป็นแหล่งที่มี porosity หรือว่า permeability นะครับดี
กระบวนการ Steam Assisted Gravity Drainage หรือ SAGD เป็นเทคนิคการผลิตน้ำมันดิบที่มีความหนืดสูง อย่างเช่น บิทูเมน ซึ่งในสภาวะปกติ น้ำมันจะมีความข้นและไหลออกมาได้ยากมาก โดยวิธีการคือ เราจะทำการเจาะหลุมแนวนอน 2 หลุมที่อยู่ขนานกัน ซึ่งหลุมบนจะเรียกว่า Injection Well ใช้การฉีดอัดไอน้ำเข้าไปใน Reservoir และหลุมล่างจะเรียกว่า Production Well จะใช้ในการรับน้ำมันที่ถูกทำให้ร้อน แล้วไหลลงมาตามแรงโน้มถ่วง เมื่อฉีดไอน้ำเข้าไป ไอน้ำจะสร้าง Steam Chamber ภายในชั้นหิน ความร้อนจากไอน้ำจะช่วยลดความหนืดของน้ำมัน เมื่อน้ำมันเหลวขึ้น ก็จะค่อยๆไหลลงด้านล่างเข้าสู่หลุมผลิต ข้อดีของวิธีการนี้คือ สามารถลดความหนืดของน้ำมันได้จากหลักพันเซนติพอยต์จนเหลือไม่ถึง 10 เซนติพอยต์ ใช้ได้กับน้ำมันหนักและบิทูเมน มี Recovery Factor สูง และช่วยปรับสภาพการเปียกของชั้นหินจาก Oil Wet เป็น Water Wet ส่วนข้อเสียของกระบวนการนี้คือ อาจจะทำให้ชั้นหินเชลบวมได้ ทำให้ประสิทธิภาพลดลง หรือหากมีชั้นน้ำใต้ดินมาก จะทำให้ไอน้ำควบแน่น และสูญเสียประสิทธิภาพ ใช้ต้นทุนในการเจาะหลุมแนวนอนสูง และอาจเกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมจากน้ำที่ใช้ในปริมาณมาก สำหรับเงื่อนไขของ Reservoir ที่เหมาะสม น้ำมันจะต้องเป็นน้ำมันที่หนักต้องมี API ต่ำกว่า 13 มีความหนืดตั้งแต่ 100 จนถึง 5,000 เซนติพอยต์ ซึ่งหินต้องหนาอย่างน้อย 15 เมตร และชั้นหินที่ตื้นจะเหมาะสมกว่าเพื่อลดการสูญเสียความร้อน
สรุปสั้นๆเลยนะครับ Thermal process นะครับเป็นเทคนิคนะครับที่ใช้ความร้อนในการทำให้น้ำมันครับไหลง่ายขึ้น และก็จะทำให้เพิ่มอัตราการผลิตนั่นเองครับ